จบงานโอ้ เรียบร้อยครับเรียบร้อยดีนะฮะสำหรับงาน ทาสี ของบ้าน หลังนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะมันแคบนะผม พาเข้าไปดู ไม่ได้นะดูด้านข้างนะครับดูด้านข้างแทน ซอก ค่ำเลยนะฮะวันนี้ค่ำเลย คือเก็บงานส่งเลย เก็บงานส่งเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง นะครับเข้ามา ทำอีก ซึ่งเราก็ ทยอยเก็บอุปกรณ์นั่งลงนั่งแวดแวดมึงเอายังหัน
เนี่ย
เอาเตะขอต่อลงเหรอวะ
นี่ขอโทษที่กูนี่
บ่
เออ
เออฮะ เสร็จเรียบร้อย คุณปุ้ยก็เคลียร์เก็บของ
กองมาเจ๊เล็กเลยของเขาอ่ะ
บ่ต้องลื้อบ่ต้องลื้อเขาสิขึ้น
ดื้อที่กูเสียล่างๆนี่เอาขอโทษนี่
เขาต่ออยู่ในหัน
เออของเขาบ่มีเลย
บ่ ของเขาบ่มีบ่
เออ กูตั้ง
อ๋อ จะลื้อเอาตัวข้อต่อ นึกว่าสีลื้อยังเพราะว่าเราสีตั้งเอาตัวนั้นอีกเราสีติดบัวอีกทั้งหน้าอีกชุดหนึ่ง
เอามาตั้งเขา
หน้าบัวเออเออ เพราะว่ามันอีกคนละชุดคนละทีมกันนะครับ ของเราเรากลับเราก็ต้องเก็บของเรากลับบ้านนะครับ นี่ส่วนด้านใน รีวิว เก็บเสร็จแล้ว เหลือแค่ยัดไฟ เข้าไป ก็สีภายในประมาณนี้นะครับทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวผมไม่เข้าไป เข้ามาดู เก็บงาน ติดหลอดไฟอีกหลอดหนึ่ง จบภารกิจ กี่วันวะ จำไม่ได้ เป็นหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านหมู่บ้านใหญ่เอื้ออาทร อ่าเราให้เมียเราทำงาน นี่ เอาเอานอนนี่สิจ้าเธอจ๋า เกิงดึงแบบนั้นเดี๋ยวก็หงายหลังนะจ๊ะนอนทับนี่เลยจ้ะนอนตรงนี้เลยค่ะพี่พี่พี่ย้ายไปนะเดี๋ยวมันเกิงดึง
กันเองกันได้
เออนั่นแหละเอาโอ้โหโอ้โห เออ สุดยอด
หายแล้ว
นี่แหละวันนี้แหละเราจะใช้งาน ผสมกับที่เรา เป็นเมียเรา หรือนางร้าน อ่าอ่าจับกล้องนี่
จบของเขาเมื่อ
ขานี่น้ำเป็นปะ
เออ ถ้าที่บันไดยาวเอาบันไดเรียกบันได
เชือกเชือกพยาอูด
เลย นี่แหละเชื่อเลยมาบันไดห้อง
<laughs> เป็นไง
มีความสุข
<laughs>
ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวันเงี้ยวเงี้ยว
อุ้ย
เจอรุ่นนี้ไป หุ่นก็หุ่นเถอะ
หุ่นเลย
หุ่นใด
อ่า
ขาขาตะเกียบไหม
เรื่องของเขาถูกไหม
ตะเกียบไหม
เกี่ยมเขานำว่า
สุดบทสุดหัน
ว่าของเขาไป
นี่ดิ อันนี้แมนบ่นี่ ของเขามีน้อย
เออมันสั้นนี่เลย
เกี่ยวได้
เออ ของเขาเอามาแต่ผม มามือแรก
ชุดนี้เขาห้าหรอ
แต่ที่แม่นระบุแวนว่าเขามี
แล้วเขาขาตัวนี้ของเขาบ่มีตะเกียบบ่
เออ
ของชุดตัวนี้มือแรกกันนะ
บ่มี เออแต่กูจะตั้ง
บันไดสั่นเก็บแล้วบ่ลุงแว่น
ในสันไปอุดใส่
เออชุด
แล้วหรอไปอุด
มันคือบันไดสั่นนะ
ได้
มาเห็ดไหม
สองมาเออ
เก่านะ บันไดมันบันไดใส่ตัวสั่นมันจะห่อน แล้วเราบอก มาหลับแป๊บนึงนะจะมาเห็นไหม เอาแต่บันไดเอาแต่บันไดมากกว่าพอละคนหนึ่งพันละ
นี่ครับนี่รีวิวห้องแบบกลางคืนเลย โอ้โหวันนี้เอาจนมืดจนค่ำเลยนะเก็บ
โต๊ะก็มีเออมันเจ๊กำ
ทำความสะอาดนะครับยังไม่ได้กลับ เคลียร์เป็นจุดเป็นจุด ส่วนตัวนี้ นอนหลับ สบายใจเลยทีเดียวเชียว เจอกันครับ บ๊ายบาย